เออร์ลิง ฮาลันด์เหมาสองให้เรือใบถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามต่อศูนย์ รูเบน อโมริมกดดันสุดๆ ขึ้นเต็งสองโดนไล่ออกแล้ว ระบบหลังสามจะอยู่นานแค่ไหน คลิปนี้จัดให้วิเคราะห์อโมริมล้วนๆ สนับสนุนโดย All New Suzuki Fronx Get Ready for the new Icon Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki ดิฟ ซี บี ดี นอนไม่หลับ หลับไม่สนิท ปรับสมดุลร่างกายพร้อมสนับสนุนช่อง ต้องลองดิฟ ซี บี ดี ไลน์ แอด ดิฟ Jackie คุณผู้ชมครับ เรื่องราวของรูเบน อโมริม เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้ง จากการออกสตาร์ท สี่ นัด สี่ คะแนน ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุด สามต่อศูนย์ ดีว่าไม่โดนยิงมากกว่านี้ ทุกคนกลับมาพูดและโจมตีเรื่องระบบหลังสามกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะให้เวลานานขนาดไหน นี่คือนัดที่สี่ หลายคนบอกว่า สิบ นัดก็น่าจะพอเอ่อตัดสินอะไรบางอย่างได้ บอร์ดบริหารอย่างเซอร์จิมแรดคลิฟจะเชื่อแบบนั้นหรือไม่ โปรเจกต์ หนึ่งห้าศูนย์ ก็คือการฉลองครบรอบก่อตั้งสโมสรปีที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบแปด หรืออีก สาม ปีข้างหน้า ซึ่งเซอร์จิมแรดคลิฟและทีมผู้บริหารบอกว่าจะต้องเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกใน สาม ปี เพราะนั้นนี่คือเส้นทางสู่เป้าหมายนั้น มันใช่เส้นทางที่ถูกต้องหรือไม่ หรือว่าจะไม่ใช่รูเบน อโมริมนะครับ วันนี้เราก็คงจะพูดคุยถึงเรื่องนี้ไล่เรียงกันทีละประเด็นนะคุณผู้ชม ใครที่เป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องทนดู อย่าเรียกว่าทนดูเลย มาร่วมกันวิเคราะห์ แล้วก็หาคำตอบอย่างมีหลักการและเหตุผลนะครับ ถ้านับเฉพาะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะ ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว อโมริมคุมทีม สามสิบเอ็ด นัด รวมนะครับ คาบเกี่ยวฤดูกาลที่แล้วจนถึงฤดูกาลล่าสุด สามสิบเอ็ด นัด มี สามสิบเอ็ด คะแนน ชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ สิบหก นะครับ ผลงานของเขานี่ก็ตามตามที่สถิติเลยนะครับ ผลต่างประตูได้เสียเนี่ยลบ สิบสาม อัตราส่วนของชัยชนะเป็นเปอร์เซ็นต์คือ ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยมากนะครับ ถ้าดูจากชัยชนะ เอ่อ นี่คือสิ่งที่เขาก็โดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับ แล้วถ้าดูสรุปตารางคะแนนอโมริมใน สามสิบเอ็ด นัด อโมริมพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกชั้นนะครับ แชมป์ไม่ต้องพูดคุณผู้ชมดูตารางประกอบนะครับ อืม เป็นไง โอ้โห นี่ก็เป็นผลงานเป็นตัวเลขที่ทุกคนก็มองว่า อ้าว นี่แหละ เป็นสิ่งที่ เอ่อมองกันอยู่ แล้วถ้าดูสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ ของอโมริมอโมริมในประวัติศาสตร์เลวร้ายที่สุด นะครับ สามสิบหกกว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีวิลฟ์แม็กกินเนสเนี่ย อันดับสองซึ่งย่ำแย่ก็ คุณผู้ชมตัวเลขเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันบอกอะไรมันบอกว่า ผู้จัดการทีมไม่ว่าวิลฟ์ แม็กกินเนสในยุคเก่าเนี่ยนะครับ แฟรงค์โอฟาเรลอะไรพวกเนี้ย ต่างๆเหล่านี้ มันเป็นผู้จัดการที่มีส่วนในความล้มเหลวนะครับอ่ะนั่นก็เป็นเป็นเรื่องที่ เอามาบอกในเชิงสถิติว่า มันไม่ดีเน้นพอมันไม่ดีเนี่ย จะทำไงต่อ มันมีแนวโน้มเช่นมันมีแนวโน้มเช่นนั้นนะว่าอโมริมจะอยู่ได้ไม่นาน คราวนี้หลังเกมเมื่อวานนี้ใกล้สัมภาษณ์นะครับเขาก็ยืนยันเสียงแข็งเลยเพราะนักข่าวก็จี้มาถาม เรื่องหลังสามเนี่ยมันเป็นประเด็นที่ล่อเป้าได้ดีเขาบอก พาดหัวเลยบอกว่าผมจะไม่เปลี่ยนระบบ พาดหัวข่าวนะอันนี้ก็เป็นโค้ดคำพูดมา นอกจากจะเปลี่ยนตัวผมเปลี่ยนคนทำงานนั่นแน่ท้าทายหรือเปล่า นี่บทสัมภาษณ์เอาเนื้อในแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าเอามาแต่โค้ดคำพูดข้อมูลไม่ครบถ้วนข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับผมไฮไลท์มาเลยคุณผู้ชม นะ เออ เขาบอกเลยเนี่ยเอาที่เส้นสีแดง ผมจะไม่มีผมจะไม่เปลี่ยน แล้วถ้าผมจะเปลี่ยนปรัชญาการเล่นของผมผมก็จะเปลี่ยนแต่ตอนนี้ ผมยังไม่เปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนคุณจะต้องเปลี่ยนผมเปลี่ยนคนทำงานนะ if not you have to change the man นะครับแล้วก็บอกว่า พวกเราพูดกันถึงสูตรการเล่น formation ในทุกเกมที่บอลแพ้ I don't believe that it is in the system or whatever ผมไม่เชื่อในเรื่อง ระบบ ว่ามันเกิดขึ้นเพราะระบบการเล่นไอ้ความพ่ายแพ้เนี้ย I believe in my way and I am and I am going to play my way until I want to change เห็นไหม ก็จะเชื่อในแนวทางการทำงานของผม และผมจะเล่นในแนวทางการทำงานของผมในแนวทางของผมเนี่ยจนกว่าผมต้องการจะเปลี่ยนพูดง่ายๆว่า ก็ไม่เปลี่ยนอะเอาไงเออจะมาพูดเรื่องหลังสามไม่มีเปลี่ยนยังไงต้องเล่นระบบนี้ มันก็เลยสอดคล้องกับสิ่งที่เราพอจะมองภาพออกว่าเอาละเดี๋ยวนัดหน้าเจอเชลซีนะครับในในวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยช่วงห้าทุ่มครึ่งนะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนละเขาเล่นหลังสาม คราวนี้เราก็มาถกกันทุกคนก็แน่นอนพอผลการแข่งขันมันออกมาแบบเนี้ยหลังสามมีปัญหา นักเตะไม่คุ้น แมนยูเล่นหลังสี่มานานแล้วแมนยูประสบความสำเร็จกับหลังสี่ อะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปตรงนั้นนะฮะ คราวนี้เราลองไปฟังทัศนะของ อดีตนักเตะดังระดับทีมชาติอังกฤษผู้ที่ชอบยิงประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เขาเรียกว่าเมอร์ฟี่ลอว์แดนนี่เมอร์ฟี่ครับก็เป็นคอลัมนิสต์ออนไลน์ให้กับ บี บี ซี เออเมอร์ฟี่เขาบอกว่าหลังสามไม่ใช่ปัญหานะเขาวิเคราะห์ใน บี บี ซี อ่ะผมก็โพสไอ้นี่มานะครับ ปัญหาของทำไมปัญหาของแมนยูไม่ใช่ระบบ มันคือเรื่องส่วนตัว is personal คือตัวบุคคลก็คือตัวนักเตะ ซึ่งเมอร์ฟี่เองก็บอกว่าทุกคนก็พูดถึงเรื่องนี้กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเขาเองเนี่ยเคยบอกแล้วตั้งแต่แรกว่า เอ่อมันไม่เขาไม่ใช่แฟนในระบบนี้ เขาไม่ใช่แฟนที่ติดตามชื่นชอบระบบหลังสามนะครับ แต่ว่าโอเคแหละ มันก็ต้อง เขาเล่นแบบนี้แล้วอ่ะจะให้ทำยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะ แล้วก็ มันเป็นเรื่องที่ ยากมากๆที่จะป้องกันไม่เสียประตูอ้าวนี่เขามองตรงนี้นะ เขาบอกว่าดูแมนยูมาเนี่ย สามสี่ เกม นะครับ ในฤดูกาลนี้เขาบอกดูทุกนาทีเลย เขาบอกว่าแมนยูเนี่ย จะโทษระบบ สักทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ มันอยู่ที่ตัวนักเตะที่ลงไปเล่น อายกตัวอย่างเมื่อคืนที่แพ้เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่แพ้แมนซิตี้ประตูแรกเนี่ยคุณผู้ชม เมอร์ฟี่เขาไฮไลท์มาให้ดูเลย ดูไปพร้อมๆกันนะภาพจังหวะการเสียประตูแรกของแมนแมนยูให้แมนซิตี้นะ คุณผู้ชมดูนะครับหลังจากที่ดอกู โดกูขออภัยครับโดกู <laughs> ดอกูนั่นแมนยูโดกูนี่คือแมนซิตี้นะครับเห็นที่ริมเส้น ในเขตโทษนั่งนับ ผู้เล่นแมนยูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดประตูด้วยแปด ผู้เล่นแมนซิตี้ที่อยู่ในระยะอันตราย หนึ่ง สอง สามดอกูอ่ะขออภัยครับขอโทษโดกูฮาลันแล้วที่วงกลมสีฟ้าคือฟิลโฟเดนยืนว่างอยู่ สองมีใครใกล้ ลุคชอกับบรูโน่แฟร์นันด์โดยตำแหน่งบรูโน่แฟร์นันด์ เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางต้องตาม ตามให้สุด อะไรแบบนั้นนะครับ เมอร์ฟี่บอกว่า นี่แหละปัญหาของบรูโน่แฟร์นันด์ คือได้รับบทบาทให้เล่นในตำแหน่งนี้แต่ก็ตามไม่สุดก็ทำให้โฟเดนได้โหม่งง่ายๆเหมือนเกมที่เสียประตูให้กับเอมิลสมิธโลเขาวิ่งมาถึงหน้าเขตโทษตามอยู่ตอนแรกประกบอยู่ ประตูที่เสมอฟูลแลมแต่พอเอมิลสมิธโลวิ่งเข้าเขตโทษเขาปล่อยเลย ขณะที่ลุคชอเขามีตัว mark อยู่เขาจะไป ตะโกนให้ลุคชอเล่น ผมว่าไม่ใช่นะ หน้าที่แรกต้องเป็นบรูโน่ตามให้สุดอย่างน้อยจะได้ mark ได้ชิดได้กระแทกได้อะไร การยิงประตูของสมิธโลก็อาจจะยากขึ้น จะไปทิ้งให้ตำแหน่งให้เพื่อนซึ่งเพื่อนเขามีตัว mark อยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้หน้าที่แรกเลยบรูโน่ต้องทำแต่บรูโน่ไม่ทำเหมือนนัดที่เสียให้โฟเดนเขาก็ไม่ทำนี่เป็นปัญหาของบรูโน่ในการเล่นเกมรับนะครับอันนี้คือหนึ่งในสิ่งที่แดนนี่เมอร์ฟี่บอก อีกคนนึงก็บอกลุคชอ เขาบอกว่าลุคชอ ไม่ไม่เหมาะกับการเล่นหลังสาม ควรเล่นวิงแบ็กเพราะประโยชน์ของลุคชอคือการ cross บอลเข้าไปข้างใน และการเล่นพื้นที่ด้านข้าง ดีกว่า แต่อย่างไรก็ตามอันนั้นก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าลุคชอกับบทบาทในการเล่นเกมรับ ทั้งประตูแรกประตูที่สองนะที่ไล่ตามฮาลันไม่ทันเพราะ speed ช้ากว่า อันนี้มันเป็นเรื่องตัวบุคคลนะที่เมอร์ฟี่เขาบอกเขาบอกหลังสามณตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วมันอยู่ที่คนลงไปเล่นบรูโน่แฟร์นันด์ถูกที่ถูกเวลาไหมควรจะเล่นเบอร์สิบไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเถียงกันอยู่ นะครับ ผมมองว่า เล่นได้เบอร์แปดแต่ต้องปรับเรื่องเกมรับ ข้อสอง เมื่อแมนยูบุกบรูโน่ จะต้องเป็นคนที่ขึ้นไปข้างบนไปร่วมเล่นกับพวกไม่ว่าจะเป็นคุนย่าเล่นโบโมที่ที่ถ้าหากจะเล่น มันสามารถทำได้นั่นหมายความว่าแมนยูต้อง control เกมนะ เพราะมันต้อง control เกมแล้วขึ้นไปแล้วว่าคนที่เป็นเบอร์หกให้เขาเนี่ยจะเป็นใคร รวมทั้งเซนเตอร์ทั้งสองคนจะต้อง invert จะต้องเติมขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์อีกเลือกเอาแต่ระบบนี้มันไม่ใช่มันเหมือนเซนเตอร์ก็ไม่ขึ้น ก็ไม่ขึ้นไปเติมอะไรสักเท่าไหร่ น้อยมากอ่ะอันนี้คือถ้าจะให้บรูโน่เล่นแบบนี้หรือแมนยูเล่นเฉพาะแดนสองพอ middle block บรูโน่เนี่ยเป็นคนวางบอลยาวแม่น หรือจ่ายลูกแนวลึกได้ดี เป็นตัวกำหนดเกมตรงนี้ได้ อ่า หาทางที่จะทำให้บรูโน่ได้เล่นแบบนี้เพราะเชสโก้วิ่งหลังลายได้ เอมโบโมได้ ต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นวิธีการที่ผมไม่ได้เก่งกว่าอโมริมนะแต่ว่าผมมองว่าเมื่อใช้ประโยชน์ของบรูโน่นะตรงนี้แต่ถ้าคุณให้เขาเล่นเบอร์สิบคนที่จะต้องเสียตำแหน่ง ก็ต้องเลือกเอาคุณย่าหรือเอมโบโมหรือเอมโบโมจะไปเป็นวิงแบ็ก เออเอาก็ ไม่รู้แหละก็ซื้อมาแล้วจะให้เล่นข้างหน้าใช่ไหมพอซื้อมาเนี่ยผมคิดว่าซื้อมาเพื่อให้เล่นเบอร์สิบคู่กับคุณย่าโดยที่บรูโน่ต้องเล่นมิดฟิลด์ตัวกลาง เอาละ เพราะนั้นถ้าโจทย์มันออกมาแบบนี้ก็ มันกลายเป็นว่าอโมริมตัดติดขัดด้วยปรัชญาของเขาเขาไม่ยืดหยุ่นไงเพราะเขาวางไว้อย่างนี้แล้วมันต้องแบบนี้และเขามั่นใจว่าแบบนี้มันได้ นั้นมิดฟิลด์คู่กลางคุณจะเอาอูกาเต้เมนูอูกาเต้กาเซมิโล อะไรก็แล้วแต่โดยบรูโน่ขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันเกิดขึ้นยากนอกจากมีคนเจ็บ นอกจากมีคนเจ็บ นะอาจจะเป็นไปได้อืม มีคลิปเมื่อวานทำเมื่อวันอาทิตย์ทำงานแล้วก็ สาวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็บ่นๆไปเปรยกันนะลองไปฟังเสียงเขาดูว่าเขาบ่นอะไรนะครับ
นะครับ เล่นดีก็ยิงไม่ได้
อืม
ถ้าเล่นแย่ก็ทั้งเสียประตูง่าย ทั้งยิงไม่ได้
อืม อ่า
ชิบหายวายป่วง
มีอะไรพูดกับโมริมไหม
พี่ริม เข้าใจนะว่า ยึดมั่นถือมั่นในปรัชญา
เออ
เข้าใจไม่ใช่ครับใช่ไหมไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่เข้าใจ
ก็มี เออ
เอาละครับคุณผู้ชมมาฟังเสียงบาบูเข้าไปแล้วเขาก็บ่นเขาก็ด่าอะไรสไตล์เขานะแฟนๆก็รอ เอฟ ซี ของบาบูเขาก็รออยู่เออ ถ้าจะเล่นแบบนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะพลิกสถานการณ์ได้ดีขนาดไหนเพราะนัดหน้าคุณเจอเชลซีแล้วเดี๋ยวมีเจอลิเวอร์พูลอะไรอีก คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าพอผลการแข่งขันมันไม่ตอบโจทย์กับระบบที่คุณใช้ในสี่แมตช์ได้สี่แต้มแพ้เซาสอง เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่ปีแรกที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุมในที่ ในยุคเปลี่ยนพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกหนึ่งเก้าเก้าสอง เก้าสามที่เปลี่ยนนะไม่ใช่ไม่ใช่ฤดูกาลแรกที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุม ฤดูกาลหนึ่งเก้าเก้าสอง เก้าสามเนี่ยดิวิชั่นหนึ่งเปลี่ยนเป็นพรีเมียร์ลีกซึ่งฤดูกาลนั้นเป็นฤดูกาลแรกที่แมนยูได้แชมป์ด้วยแต่สี่นัดแรกแมนยู ได้สี่คะแนนเหมือนกันแพ้สองนัดแรกเสมอและมาชนะเซาท์แฮมป์ตันหลังนั้นก็ชนะต่อเนื่องกัน นะครับอีก สี่ห้า นัดติดต่อได้อีก สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด คะแนนอะไรก็ว่านไปตอนนั้นนะก็นัดหน้าเจอเชลซีถ้ายังไงเขาเล่นระบบนี้เพราะนั้นถ้าเล่นระบบนี้เนี่ยแล้วตัวผู้เล่นที่ที่สี่นัดที่เราเห็นเนี่ยแล้วเสียประตูอย่างเงี้ย อโมริมมันต้องแก้ไขนะถ้าเขาจะอยากจะให้ระบบเขาเนี่ยพูฟหรือพิสูจน์ว่าระบบเขาโอเคถูกต้องเขาต้องแก้เรื่องตัวแล้วล่ะ ลุคชอไหวไหม อ่านี่ก็มามามาเหมือนจะได้หลังสามครบแล้วเห็นตอนที่ โดนไป สองศูนย์เนี่ยเอาแฮร์รี่แม็กควายลงไปเปลี่ยนโยโรออก นะ โยโรก็เจอโดกูก็ไม่ไหว อ่าเอาเดลิกมายืนแม็กควาย อ่ายืนกระชออะไรก็แล้วแต่ผมว่าก็ต้องปรับ คุณไม่มีนายใหญ่ในแผงหลังแน่ๆผมดูแล้วเมื่อมาไทเดลิกก็คุมไม่ได้ แม็กควายเป็นคนที่มีบทบาทมีประสบการณ์คุมได้สั่งได้ผมว่าสำคัญนะ สำคัญแต่เนี้ยแล้ววิงแบ็กขวาอ่าซ้ายเนี่ยดอกูอยู่แล้วอ่าวิงแบ็กขวา มาซาอุย หรือดาโลโดยธรรมชาตินะเพราะทีมชาติเขาเล่นแบ็กขวาอาจจะเลือกยังไง หรือจะถอยมาซาอุยไปเล่นวิงแบ็กอ่าวิงเซนเตอร์แบ็กอีกเอา อันนี้แหละมันตอนนี้พอมันเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วเดี๋ยวมัน มันก็ต้องทำความคุ้นเคยกันอีกเนี่ยมันเป็นปัญหานะ ปัญหามันจะเป็นปัญหาต่อเนื่องไง อ่ะ มิดฟิลด์คู่กลาง คุณเจอเชลซีคุณเจอเอนโซเฟร์นันเดส คุณเจอไกเซโด ซึ่งล่าสุดเอนโซเฟร์นันเดสเนี่ยก็ยืนปักหลักกลางคู่กับไกเซโดเลยไม่ค่อยเติมเท่าไหร่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดอ่ะเดี๋ยวก็ต้องดูเพราะเชลซีพลาดเสมอมา ข้างหน้าคุณย่าหายยัง เดียโล เอมโบโมเชสโก แทบจะไม่ได้บอลเลยนัดที่เจอกับแมนซิตี้ นะตรงนี้นะผมว่า ถ้าคุณจะเล่นหลังสามเนี่ยผมว่าใช้ชุดที่เจอแมนซิตี้เนี่ยอย่างภาพกราฟิกที่ให้ดูเนี่ยมันไม่ได้นะมันต้องมีการปรับละ ปรับกี่ตำแหน่ง ปรับเยอะก็ไม่ได้อีก นะมันไม่มีสมดุล หรือว่าที่เล่นอยู่มี <laughs> เนี่ยมันก็วนปัญหามันก็เลยวนเวียนไปเหมือนไก่กับไข่ใครเกิดก่อนระบบสังสามเนี่ยผิดหรือนักเตะที่ไปเล่นในระบบ มีความผิด อะไรมีเป็นอะไรที่เป็นความผิดกันแน่ ผมว่าถ้าดูจากการเล่นนะเกมรับเนี่ย หลังสี่ได้เล่นอย่างนี้ก็โดนการ marking ไม่มี การ cover ไม่มี ไม่มี ไม่ไม่ใช่ว่าทั้งเกมนะ มันเป็นบางช่วงเวลาแมนยูเนี่ยอาจจะเล่นดีสักสิบห้านาทีอย่างเล่นกับแมนซิตี้เนี่ยเล่นดีจนถึงนาทีที่สิบแปดแล้วเสียประตู ใช้ได้เลยนะแต่พอเสียประตูพัง แล้วก็กว่าจะกลับมาตั้งหลักใหม่อ่ะเดินดีนะครึ่งแรกผมว่าท้ายๆครึ่งแรกเนี่ยแมนยูทำได้ดีอ้าวพอครึ่งหลังมาเล่นไปแป๊บเดียวเสียประตูอีกแล้ว สองศูนย์ แล้วเจอแมนซิตี้ไงแมนซิตี้ครึ่งหลังเขาก็เล่นเคี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบหลังสามของรูเบน อโมริม ก็ จะเป็นสิ่งที่ถกเถียงกันไปทุกๆสัปดาห์จนกว่าจะโดนไล่ออกหรือจนกว่าจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ดีซึ่ง ทิศทางทั้งสองแบบ โดนปลดกับเล่นดีเนี่ย ตอนนี้น้ำหนักมันไปที่โดนปลดแล้วเพราะมันสี่นัดแล้วสิบสองคะแนนเนี่ยคุณได้สี่แต้มคุณหายไปต้องแปด มันตอนนี้มันนับถ้าชั่งน้ำหนักเนี่ยอันนี้อยู่สูงกว่าแล้วโดนโดนไล่ออก ตอนนี้เป็นเต็งสองอยู่เต็งสองรองจากแกรมพอตเตอร์ ส่วนที่จะพลิกขึ้นมาเนี่ยอันนี้ยังยากเพราะนั้น ช่วงเวลาจับนับจากนี้แฟนแมนยูก็จะต้องทนดูระบบหลังสามว่า มันจะไปสุดทางแล้วโดนไล่ออกหรือไปสุดทางแล้วกลับมาดี ตอนนี้ เวทน้ำหนักกัน แล้วก็รอดูเริ่มจากนัดหน้านับหนึ่งในการเจอกับเชลซี ว่าจะออกมาแบบไหน วันนี้ใครมีความคิดเห็นอะไร เหตุผลเข้ามาได้ นะครับ เห็นด้วยกับหลังสามเปลี่ยนตัวนักเตะหรือ ไม่เห็นไม่เห็นด้วยซึ่งผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็คงไม่เห็นด้วยแหละแต่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ วันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ